สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับอ่ะวันนี้ ย่างมาเบิ่งงัวอยู่คอกของพี่ชายผมนะครับอยู่ บ้านไร่พอใจฟาร์มนะครับ พอดีเพิ่น ขายงัวออกไปนะครับ ห้าโตวนะครับ แต่ว่าเขาขายแต่ว่าเขายังบ่ทันมาจับนะครับผมเลยมาถ่ายให้เบิ่งว่างัวที่เพิ่นขายได้ เป็นงัวจั่งใดงัวแบบใดนะครับ ตัวนี้เป็นงัว อยู่คอกหลักเป็นงัวใหญ่เพิ่นนะครับพวกแม่ ใหญ่ๆพวกผสมไว้นะครับบางตัวก็รอการผสมอยู่นะครับพวกนี้เป็น ชาโลเล่นะครับลูกผสมชาโลเล่ ตัวนี้น่าจะเป็นเลือด เจ็ดสิบห้าตัวนี้น้องแตงโมหรือเปล่า ตัวนี้ตัวนี้ให้เป็นเป็น F เอฟ สองนะครับ แม่บรามัน บรามันนะครับ ชาโลเล่นะครับชาโลเล่พวกนี้ตัวใหญ่นะครับสูงใหญ่ได้นี่ไอ้หอยวนยาหักได้นี่นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้งัวเนื้อนะครับมัน <coughs> มานะครับ คืองัวเนื้อช่วงนี้ขายได้นะครับงัวอ้วนมันยังขายได้งัวงัวเลี้ยงงัวหยังนี่ ยังยากอยู่นะครับ บ่ทันฟื้นเพราะว่า เศรษฐกิจแบบนี้พี่น้องคน บ่มีเงินมีทองนะครับ ชาโลเล่มีแต่แม่ใหญ่นะพวกนี้พอแม่ใหญ่พวกแม่ใหญ่เขาเป็นลูกกระทบนะครับฮินดูบราซิลแม่เขาหมู่นี่เป็นลูกกระทบฮินดูบราซิลนะครับ พวก แม่แบบจั่งซี้นะครับพวก เมื่อเขาเอาชาโลเล่ใส่นะครับมันเลยสูงใหญ่เลยนะครับร้อย ห้าสิบขึ้นเลยนะครับแม่สูง ชาโลเล่ นี่มาเบิ่งครับที่เพิ่นขายออก ชุดนี้เลยนะครับห้าตัวนะครับ ห้าตัว เดี๋ยวถ่ายคลิปนะมาฟังราคากันนะครับ <laughs> ว่าราคาเท่าไหร่นะครับมีแต่งัว สิเข้าปีนะครับงัวสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะครับชุดนี้เลยเป็นลูกประมาณกลมเบิดเลยนะครับ แต่บางตัวก็ธรรมดาเป็นนี่แม่เขาเป็นชาโลเล่นะครับตัวนี้ ตัวนี้แม่เป็นชาโลเล่ตัวนี้คือกันนะครับเป็นชาโลเล่ แม่เป็นชาโลเล่ ตัวผู้ครับอย่างดีเลย แต่เพิ่นเอาประมาณกลมผสมนะครับ เพิ่นได้มา ห้าตัวนะครับแต่ว่า ตัวนี้เป็นลูกงัวแม่บ้านบ่ ตามที่เพิ่นว่าแม่เขาเอาไปแล้วมั้ง หรือจั่งใด เป็นลูกงัวไทย ไทยผสมบราห์มันแหน่นิดนึงนะครับแม่เขาแต่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นเลี้ยงดีนะครับ <coughs> ห้าตัวนะครับ งัว อายุไล่ๆกันเลยนะครับสำหรับชุดนี้ สุดเพิ่งแยกนมได้ สามสี่ เดือนนี่มั้งนะครับเพิ่นเพิ่นมากันให้บ่นี่ไม้ไผ่ยังเขียวๆอยู่นี่ <laughs> มันก็เลยปลดออก โอ้ยตัวนี้คักเลยเด้ครับ สีนี่สุดยอดเลยนะครับประมาณกลมนะครับ เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้สีแดงคักนะครับเบิ่ง เออเออ โอ้หามือเอาหัวดันมือคน เบิ่งครับ สี โคตรสีเลย นะนี่แม่เขานะครับเด้อ แม่เขาที่ผมถ่ายว่าหั่นล่ะที่ว่าเป็นบราห์มันนี่แหละ เบิ่งนี่คือแม่เขา แม่เขาก็สีดีนะครับเอาบราห์มัน แดงๆใส่เข้าไปอีกเนาะมันออกมาแป๊ดเลยนะครับ สุดยอดเลย ตัวนี้ลูกสาวโนเบิลบ่ตัวนี้แต่ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ขาย แต่เพิ่นจำบ่ผิดว่าแม่นลูกโนเบิลล่ะนี่ นี่แม่เขานะครับ ลูกแม่เขาเป็นลูกแดงกาฬสินธุ์นะครับวัวหู ลูกสาวแดงกาฬสินธุ์ ใส่โนเบิลนะครับ เขาก็ตีราคาเนื้อแหละครับเนื้อเลยนะครับ ตีบางตัวก็ ตัวนี้รู้สึกว่าสิตีหมื่นเอ็ดมั้งตัวนี้นะครับตีหมื่นเอ็ด ตัวนี้ เจ็ดพัน บ่นะครับเบิ่ง เป็นหยังคือว่า เจ็ดพัน ครับเบิ่งมันก็บ่ได้น้อยกว่าเขาปานใดเด้พี่น้องไล่ๆเลี่ยกันเลยแต่ว่าก็อาจจะบางก่อนแต่ว่าแม่เขาตัวน้อย แต่อายุเขาหลายก่อนหมู่ครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะครับ แต่มันสิมีตำหนิหม้องหนึ่งพี่น้องเบิ่งสังเกตหม้องสวงเขาอะ สวงเขามันสิเป็นซี่โครงสุดนะครับมันสิเป็นออกมันบ่ยาวลงมานำข้างล่างนะครับเป็นสุดเกล็ดๆอยู่นั่นนะ นี่หม้องนายฮ้อยเขาตินะครับ แต่จริงๆแล้วมัน <laughs> เนื้อมันจั่งใดมันก็อัน มันบ่เป็นหยังดอกแต่ว่านายฮ้อยเขาตินะครับเพราะว่าเอาไปเขาว่ามีคนติเขาเขาก็ขายยากเขาว่านะครับ นี่เลยเป็นเทคนิคของการซื้องัวเขา ขนาดเนื้อแล้วก็ยังตำหนิอีกเดะหาหม้องติแล้วก็เพื่อสิลดราคาลงนะครับเพื่อสิ ซื้อบ่แพงนะครับ แม่นเอาไปขุนไปหยังไปเข้าเคียงแล้วมันก็บ่เกี่ยวกันนะครับเห็นบ่ อยู่สวงเขาอะนะครับมันสิเป็น คนบ่สังเกตเลยก็บ่เห็นนะครับบ่รู้คันงัวจ่อยมันสิเห็นชัดเจนแต่ว่างัวอ้วนนี่เบิ่งยากอยู่ นะครับคันซื้องัวนี่ต้องระวังเลยสวงสุดนี่นะครับ เราซื้อบ่ติแล้วแต่ว่ายามเขามาซื้อเราน่ะเราเขาสิติเรานะครับ งัวสวงสุดนะครับ ตัวนี้หมื่นเอ็ดตัวนี้หมื่นบ่ตัวนี้หมื่น ตัวนี้ เจ็ดพัน นะครับ นั่นแหละพวกนี้ตัวละหมื่นนะครับรวมๆแล้ว สี่หมื่นแปดพัน นะครับสี่ห้าตัวนี้ สี่หมื่นแปดพัน นายฮ้อยเขาก็เอาเอาไปต่อไปเล็มนะครับเขาพอได้เล็มเขาก็อาจจะอาจจะบ่ได้บางเที่ยเขาอาจไป ถืกอันนี้มันเขาอาจจะบ่แม่นเขาได้เล็มนะเขาอาจจะได้ ตัวละพันสองพันอยู่นะครับก็ ลุ้นเบิ่งนะครับ พี่น้องเบิ่ง อยู่นำตลาดเขาเบิ่งตามช่อง YouTube ต่างๆเนาะก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้เนาะครับงัวประมาณจั่งซี้เนาะครับมันราคาเท่าใด ตัวนี้ก็ถือว่าโอ้ ผมตีน้ำหนักสองร้อยกว่าแล้วเดะ สองร้อยกว่าอยู่ รุ่นๆ สูสีอยู่โลละห้าสิบบาทนะครับสูสี แต่พวกลูกผสมชาโลเลนี่มันก็อาจจะได้อันนี้ก่อนนะ ว่าชาโลเลมันสิแพงก่อนแหน่เนาะครับเนื้ออันพวกบราห์มันนี่มัน ตามที่เห็นเขาซื้อมันก็โลละห้าสิบบาท นะครับ โอ้ อยากได้ก็ขายนะครับถูกบ่ได้ก็ ก็ต้องขายออกเนาะครับเพราะว่าเรามันหลายแล้วก็ ช่วงนี้มัน เป็นช่วงเกี่ยวหญ้าเนาะครับเกี่ยวหญ้ามันมันบ่ไหวเดะคันมันหลายแรงเนาะครับ ก็คือเราเฮ็ดนาล่ะครับราคาข้าวถูกก็ต้องขายก็จ่งไว้แต่ข้าวปลูกเนาะครับ ก็นี่คือกันนะครับนี่เพิ่นก็จ่งพวกข้าวปลูกหรือพวกนาทุ่งใหญ่ๆไว้เนาะครับจั่งซี้เปรียบเป็นนาก็คือเป็นนาเป็นทุ่งเนาะครับ ก็ปีหน้ามันก็ออกลูกใหม่ก็คือได้ให้มันนาก็ได้เกี่ยวข้าวใหม่เนาะครับมันก็เลย มันก็รอออกอยู่แล้วเนาะครับ ก็ข้าวนี่คือว่าล่ะแม่นโลละห้าบาทก็ขายโลละสิบบาทก็ขายโลละเจ็ดบาทก็ต้องขายเนาะครับ เขาก็คิดคือจั่งซี้เนาะครับเราก็ขายได้คือกันเนาะครับบางคนบ่ขายบ่หยังก็กลายเป็นเราเก็บไว้หลายโพด แล้วก็มันก็บ่ได้อยู่ซื่อซื่อคือนาเดะงัวนี่มันต้องหาให้มันกินเนาะครับมันก็เลยเฮ็ดให้เราหนักเมื่อยท้อ บางเที่ยเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมานี่อยากขายปึ๊บปั๊บถูกอย่างคักเด้อบัดนี้คันเขา เขารู้ว่าเราจำเป็นสิขายนี่ถูกแรงเนาะเขากดคักเลยนะ แม่จั่งซี้ลางเที่ยเหลือตัวละหมื่นก็มีนะครับ ยามเราจำเป็นสิขายคักคักนี่ อันยามเขามาให้ราคาแล้วเราบ่ได้ขายนะครับมันผิดพลาดได้คนเรามันบ่รู้หยังอิหยังที่มัน เราบ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นมื้ออื่นเนาะครับเนาะมันก็เลย ก็คือ พอขายได้ก็ขายออกไปนะครับ อ๋อนะครับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับแวะมาเบิ่งงัวพี่ชายเนี่ยเพิ่นขายออกนะครับถ่ายฝากพี่ฝากน้องนำผู้ติดตามช่องนะครับ ก็เอา ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามนั่นแหละสำหรับผู้ที่เขาเบิ่งใหม่นะครับเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ